นะฮะ นี่อันแรก ไฟบวกนะนี่ไฟบวกนะฮะ บัดกรีเรียบร้อยครับเสียบหางปลา เสียบได้เลยครับผมตัวนี้ B นะนี่ B บวกนะที่อยากได้ นะ B บวกตัวนี้นะ นี่ B บวกตัวนี้นะ เข้ามา
กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับผม ทางเกาหลีใต้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอในช่องผมครับผม ฝั่งสปป.ลาวครับผม กัมพูชานะฮะแล้วก็พี่น้องชาวไทยครับผมทุก จังหวัดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับการเจาะนะคลิปที่ผ่านมาผมเจาะเรียบร้อยหมดแล้วครับผมนะ เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ใส่เสาเรียบร้อยครับผม นะ ดู นะเจาะเสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็ มาทำการติดตั้งเลยครับผมนะ ติดตั้ง นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวป้องกันลำโพงครับผมนะ แล้วก็ เอา SPK ที่เขาเขียนบอกคำว่า SPK เข้าแท็บ ลำโพงด้านหลังเลยนะครับผม แท็บลำโพง เนี่ย บวกเนี่ย นี่ แล้วก็บัดกรีเส้นนี้ออก แล้วก็เอาสายไฟนะลงมานะครับผมฝั่งนู้นด้วยฮะ นี่ เอาลงมาใส่คำว่า SPK นะฮะจะโยงบนลงล่างก็ได้ครับ แล้วก็ โยงจากแอมเข้ามารอตรงบอร์ดได ฝั่งนี้ด้วยนะโยงจากแอม เข้ามารอที่บอร์ดได หนึ่งเส้นจาก คำว่า SPK ขึ้นไปแท็บลำโพงสีแดง ฝั่งนี้ด้วยนะฮะ ทางซ้ายทางขวานะ แล้วก็ คาปานะครับผม capacitor ครับผม ฝั่งนี้เป็นฝั่งลบนะนี่ ฝั่งลบนะครับผม นี่ ฝั่งลบ แล้วก็ใส่ นะสี่ลูก ฝั่งที่มีขีดขาวนั่นนะนี่ครับฝั่งนี้ลบนะฮะขานี้ นะฮะเป็นขาลบ ขาที่ไม่มี ขีดขาวเป็นขาบวกนะฮะนี่ใส่ให้ถูกทางครับผม นะฮะ ฝั่ง ลบ และฝั่งบวกใส่ให้ถูกทางนะครับผมแล้วเราก็บัดกรีเลยครับผมนะฮะสำหรับ เดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับผมเพื่อไม่ให้ยาวนานครับผมแชบเลยนะผม ครับสำหรับ คาปาผมก็ลงแล้วนะครับผมนี่ครับผมเป็นรูปลักษณ์นี้ครับผมนะ ฝั่งนี้ ลบ นะฮะ VC ลบ VC บวกนะนี่สัญลักษณ์ดูสีขาวเรียบร้อยครับผมเป็นไง เดี๋ยวผมจะหากาวหยอดเดี๋ยว กาวแท่ง ตรงกันลำโพงครับผมนะครับ ก็ นะนี่ เข้าแล้วครับผมนี่ ลำโพงบวก สีดำนี่ก็เป็นลำโพงลบครับผม นะโยงมาหากันเลยครับผมมันไม่ ออกซิเลตอะไรแล้วครับ นี่ ซ้ายและขวา แล้วก็โยงลงมา ก็จะเข้ากับ GND ตรง คาปาแล้วก็ปลายสายก็จ้ำลงกล่องนะฮะ ต่อไปแล้วก็ ติดตั้ง คาปาบัตรกรี นะสาย GND เนี่ยบัตรกรีเรื่องเลยครับผมนี่ บวกสายบวกไฟบวก สายไฟลบ บัตรกรีออกมานะฮะผม บัตรกรีออกมาเพื่อจะโยงเข้าเนี่ยครับผม ฝั่งบวก ที่เราทำสัญลักษณ์เข้าไว้ เนี่ย ฝั่งบวกแล้วก็โยงจาก ขึ้นนี้เลยครับผม บวก แล้วก็ ไฟลบ ตรงนี้เลยครับขึ้นเลยครับ ขาเบส เอาสายออกมาเลยครับผม EE ตรงกลางเนี่ย EE เอาสายออกมาครับ เบสบวกเอาสายออกมาเลยครับผมฝั่งนี้ เบสบวก นะฮะ จำตรงหลังตรงนี้นะ ไม่ใช่ตรงหน้าเนี่ยนะตรงหลังนี้ เบสบวกแล้วก็โยงสายออกมาเลยครับผม เบสลบนี่ ก็โยงสายมาครับ EE แล้วก็ E ตรงนี้1 2 3 E ตรงกลางเลยครับผมนี่ ก็โยงออกมา เลยนะ เพื่อจะได้ เข้าตัวนี้ครับผมนี่ไฟบวก VC บวก บัตรกี VC บวก นะ ฝั่งนี้ VC ลบ นี่ B ขา B บวก GND กราวนั่นแหละครับ GND แล้วก็ พ่วงกันเลยก็ได้พ่วงกันเลยแต่ เฉพาะไฟนะ พ่วงกันได้ไฟบวกไฟลบพ่วงกันได้2บอร์ด นี่ 2บอร์ด ไฟบวกพ่วงกันได้ไฟลบพ่วงกันได้นะฮะ นะหรือจะใช้คนละสายก็ได้นะฮะ ไฟบวกไฟลบแล้วก็กาวนะฮะ ไฟบวกไฟลบแล้วก็กาวสามารถพ่วงกันได้นะครับสำหรับ พวก VE VB พวกนี้นะฮะ ขา E ขา B E ขา B ขา B เนี่ยคนละเส้นนะฮะที่เรา แบ่งไว้นะฮะ จัดเลยครับผม แต่ผมตัดก่อนนะครับไม่ให้ยาวครับผมแชบเลยนะครับผมนี่ก็ นะผมเช็คดูแล้วครับเป็นสเตอร์ครับผมนะฮะ แต่มันผ่าน หมอมาแล้วครับเลยไม่ได้เป็นสเตอร์แต่ในผมทำเป็นสเตอร์แล้วครับผมนี่ แล้วก็ เข้าสัญญาณ นะฮะ นี่ฝั่งนี้บวก นะ in นี่แหละครับคำว่า in นี่ครับสัญญาณครับผมนี่ สีแดงและเส้นสีขาวนะ in แล้วก็ GND ก็ GND นะฮะกาวนั่นแหละครับผมนี่ แล้วก็บัตรกรี โยงสายให้นี้เสร็จแล้วก็ บัตรกรีสายสัญญาณนะเพราะมันจะเข้าหลักยากแล้วนะฮะ นี่ บัตรกรีเข้าเลยครับผมนี่ ถ้ายังไม่ได้บีบอย่าลืมบีบนะใช้ ที่ตัดบีบไม่ขาหลุดเราจะบัดกรีด้านบนนะ ด้านล่าง ก็ได้ด้านบนก็ได้นะ จัดเลยครับผมแชปก่อนนะฮะ ครับผมก็ บัดกรีแล้วครับผม <coughs> นะ สำหรับ สายไฟนะไฟบวก ไฟลบนะ ผมก็ บัดกรีเสร็จแล้วครับผมนะ สำหรับ ขา เบสลบแล้วก็โยงขึ้นมาครับผม สายเบส บวกแล้วก็โยงขึ้นมาแล้วก็ EE ครับผมนะ สำหรับลำโพงแล้วก็เอาไป ตัวป้องกันลำโพงเนี่ยครับผมโยงเข้าไปนะ <coughs> นะ แล้วก็ ไฟก็โยงเข้ามาหาคาปาบวกลบเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปแล้วก็นี่ฮะนี่ ไฟบวกอันแรกนะครับผมนี่ ไฟบวก นี่ตรง R ตัวนี้ ขา เบส บวก ฝั่งนี้ก็ ไฟลบนะฮะ แล้วก็เบสลบตรงกลางนี่ก็ EE ครับผมนี่ ก็ลบ ฝั่งนี้ก็บวกแล้วก็ EE แล้วก็โยงขึ้นเลยครับผม EE ก็ใส่ตรงกลางเนี่ย เบส ไฟแล้วก็โยงลงมาครับเพื่อจะ ใช้เสียบตรงนี้เลยครับผมนะ เสียบตรงนี้เลยครับผม ชุบสองอันเพราะว่า สาย ไฟบวกไฟลบ ผมบัดกรีถึงกันหมดแล้วนะฮะ <coughs> บัดกรีใต้ปิ้นนะฮะบัดกรีใต้ปิ้นนะผม บัดกรีใต้ปิ้นนะนี่ เนี่ยใต้ปิ้นของเราเนี่ย ฝั่งนี้ ไฟบวก ฝั่งนี้ไฟลบ ถ้าเราพลิกปุ๊บ เราก็บัดกรีแล้วก็โยงไปนะ โยงมาหาอีกไดหนึ่ง อีกไดหนึ่งแล้วก็โยงเข้าไป เข้า ตัวนี้เลยครับผม นะ นี่ โยงด้านล่างนั่นแหละครับผมโยงออกโยงออกโยงออกมันก็ตัวนี้ นะโยงขึ้นมาแล้วก็ตัดเผื่อไว้ โยงออกโยงออกโยงออกนะ เพื่อความ บัดกรีง่ายนะ ไม่ใช่อะไรแล้วครับผมข้างบนนี่บัดกรียาก แล้วก็ อย่าลืมเช็คนะฮะ แต่ว่า เราทดสอบแล้วเราบัดกรีแล้วอย่าลืมเช็คกันนะ ผู้บวกนะฮะ เรามาดูบวกฝั่งนี้ นะฮะถึงกันนะ ไฟลบ ไฟลบฝั่งนี้ นะถึงกันหมดครับผม นี่ฝั่งนี้ก็ นะฮะเห็นไหม ขาปลา ถึง GND GND 1 2 3ประมาณนี้ต่อไปก็ บัตรกรีครับผมนะ บัตรกรีขึ้นนี้เลยนะครับผมฝั่งซ้ายแล้วก็ เนี่ย B ลบ ตัวนี้ นะฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายนะ B ลบตรงนี้ บัตรกีตรงนี้ B บวกแล้วก็บัตรกีตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ได้พอมี3จุด บัตรจุดริมนี้ก็คงไม่ได้แล้วมันติด นะนี่ด้านในนี้ฮะ บัตรกีนี้ไม่ได้นะต้องบัตรกีตรงนี้นี่ตรงนี้ก็ได้ นี่บัตรกีตรงนี้ก็ได้3จุดนะตรงนี้ดีกว่าตรงกลางนี่นะ แล้วก็ ตัวนี้นะนี่ E แล้วก็ E ตรงนี้ครับ บัตรกีก็ได้ครับผม เราตัดก่อนนะ ครับสำหรับ <coughs> สายก็ โยงขึ้นแล้วนะครับผมที่ผมบอกไว้นะ นี่ ขั้ว นะฮะ นี่อันแรก ไฟบวกนะนี่ไฟบวกนะฮะ บัตรกีเรียบร้อยครับเสียบหางปลา เสียบได้เลยครับผมตัวนี้ B นะนี่ B บวกนะที่อยากได้ นะ B บวกตัวนี้นะ นี่ B บวกตัวนี้นะ เข้ามา บัดกรีตรงนี้แหละนี่ แล้วก็ E นะ ขากลางนี่แหละครับผม ก็บัดกรีเลยครับผมนี่ ตรงนี้ที่ออกจากตัวนี้นะ แล้วก็ B ลบเนี่ยต่อมานะ B ลบ B ลบเนี่ย เนี่ย B ลบ นะนี่ B ลบนะ เข้าบัดกรีเลยครับนี่สายไฟ ลบแล้วก็เสียบเลยฮะ ฝั่งนี้ นะนี่ เหมือนกันครับผมนี่ ให้ สีน้ำเงินเป็น สาย B ลบครับผมนะ B ลบก็ เข้าตรงนี้เลยนะเห็นไหมนี่ ตัวนี้ E นี่ฮะ B ลบครับผม พอเราแบ่งเป็น3คู่นะฮะ1 2 3นะ1 2 3นะ ภายใน3ตัวเราบัดคีตรงนี้ก็ได้ครับว่างๆที่เป็นบัดคีง่ายครับผม ตัวนี้ก็ได้ นะ ตัวนี้ก็ได้ นะตัวนี้ก็ได้นะ ตัวนี้นะ นี่ ระวังมันโดนไฟด้วยนะ แล้วก็ EE นะตรงกลางเลยครับผมนี่ สีแดงนี่ครับผม EE ครับผม นะ เอา3คู่1 2 3แล้วก็บัตรกีใส่กลางเลยฮะ ริมก็ได้ตัวนี้1 2 3ตัวนี้ก็ได้ครับผมที่มันบัตรกีง่ายครับผม แล้วก็ B บวกนะ นี่ B บวกนะนี่ ขาเบสนั่นแหละครับผมนี่ เหมือนกันครับผม เบสเนี่ยขา ซ้ายตัวที่2เนี่ย มันจะเป็นของ 2SC 5200นะนี่ แล้วก็ เบสลบนะ 2SA 1943นะ เข้าไปนะ จบแล้วครับผมนะ ตัวนี้สำหรับ ก็คว่ำลง นะ คันน็อต ขันน็อตครับผมนั่นเรียบร้อยครับผม นะ ในการลง ทรานซิสเตอร์ นะ ไปแล้วก็ สำหรับนี้ครับนี่เสียบตรงนี้เลยครับผมนี่ ไฟฝั่งลบ แล้วก็เสียบเลยครับเนี่ย ไฟฝั่งบวก ฝั่งบวกแล้วก็เสียบใส่บวกเลยครับผม นี่บวกอยู่ตรงนี้ นะ ครบแล้วครับวงจรครับผม ไฟบวกเข้า มันเข้ามาถึงนี้แล้วนะนี่ เข้ามาถึงนี้แล้ว ไฟลบแล้วก็มาถึงนี้แล้วเพราะมันถึงกันหมดแล้วนะครับผม นะ <coughs> นะฮะเรียบร้อยครับผม โมดูลครับผม รอ ขันน็อตดูตรงไหนติดนะแค่นั้นนะ แล้วก็ ลง หม้อแปลงครับผม นะ หม้อแปลงลง ตรงนี้ครับผมหม้อแปลงลง40 0 40เนี่ย ลงตรงนี้นะนี่นี่นี่ นี่นี่ 40 0 40 40 40 9บัดกีลงตรงนี้ แล้วก็12นี่นี่เห็นไหมนี่ มีเสาหลัก2อันนี้12 12 12นั่นแหละครับผมนี่12 12เดี๋ยวมันจะ เนี่ย12 12เดี๋ยวตัวนี้ มันจะ ให้เป็น ระบบโปรเทคของมันอัตโนมัติเองครับผม นะฮะตัวนี้12 12นี่ตัวนี้ มันจะลงกาวอัตโนมัตินะฮะตัวนี้ นะ12ใส่12ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ หน้าแท่น มันก็จะมีไฟ วิ่งอยู่ครับเอา นี่ตรงนี้ นี่ เห็นตอมันอยู่ครับ นี่ตอน นี่ฮะต่อตัวนี้ เอา9เอา9 9นะ9 2เส้นเลยฮะ สำหรับตัวนี้ นะฮะ นี่ เอา18 0 18ใส่ครับผม ครับ เอาผมก่อนครับผมตัดก่อนนะครับผมแชบเลยนะครับผม ครับผมก็คิดว่าจบก่อนดีกว่าครับผมคลิปนี้ครับผมนะ สำหรับ EP นี้ก็ ให้เป็น EP ที่ 7 นะครับผม มันยาวเลยครับเกิน 15 นาทีปุ๊บเนี่ยมัน ถือว่ายาวแล้วครับท่านผู้ชมครับผมนะ EP ต่อไปก็ลงหม้อแปลงดีกว่าครับผมลงหม้อแปลงแล้วก็ทดสอบเสียงนะดูทดสอบอุปกรณ์ช็อตหรือไม่ช็อตกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบ ลงก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมฝั่งเกาหลีใต้สปป.ลาวกัมพูชา แล้วก็ FC ชาวไทยครับผมนะ พร้อมกับ อินโดนะครับผมนะ ขอให้รวยๆเช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านครับผมขอบคุณครับผม
ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมในช่องสายทานซาวด์ channel ครับผมขอบคุณครับ